สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาเท้าความกันก่อนว่าสามเหลี่ยมหลักๆนะคะ มันก็จะมีสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ที่เด็กๆต้องจำได้นะ มาดูรูปแรกก่อนเลยรูปนี้นะคะ รูปนี้ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติของเขาคือเขาจะมีด้านสองด้านนี้ที่มีขนาดเท่ากัน ครูอาจจะวาดดูไม่เท่าเนอะ แต่ขอให้เด็กๆมองว่ามันเท่าแล้วกัน เพราะครูใส่สัญลักษณ์เข้าไปแล้วคือขีด2อันนี้นะ เป็นการบอกว่า2ด้านนี้เท่ากัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งไม่เท่า ครูก็จะเขียน2ขีด ให้เด็กๆเข้าใจว่า2ด้านนี้เท่านะ ด้านนี้ไม่เท่ากัน อย่างนี้นะคะ รูปนี้จะเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงกลางนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่า สัญลักษณ์ใส่ลงไปเลย อย่างละขีด ทั้ง3เส้นนี้มีความยาวเท่าๆกันนะคะ ต่อมารูปสุดท้ายรูปนี้นะคะ คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า คือความยาวแต่ละด้านจะไม่เท่ากันเลย ครูก็จะใส่สัญลักษณ์แบบ1ขีด 2ขีด 3ขีด อย่างนี้นะคะ คือไม่เท่า อันนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วมี2ด้านที่เท่า อีก1ด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าคือความยาวเท่ากันทุกด้าน สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าคือทั้ง3ด้านไม่เท่ากันเลยนะคะ พูดถึงความยาวนะ ต่อมาเราจะหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมคือง่ายมากเลยเด็กๆ สมมุติคุณครูกำหนดให้เอาสีแดง ด้านนี้ยาว10เซนติเมตร ด้านนี้ยาว5เซนติเมตร ครูอยากหาความยาวรอบรูป ครูก็จะได้ว่าสีน้ำเงิน ความยาว รอบ รูป สามเหลี่ยม ไม่ต้องเขียนก็ได้มันยาวเนอะ เท่ากับ เอา3ด้านมารวมกันก็คือ10บวก10บวก5ได้เท่ากับ25เซนติเมตร 3ด้าน เพราะว่า ด้านนี้ยาว10แปลว่ารู้โดยอัตโนมัติเลยว่าด้านนี้ก็ต้อง10เหมือนกันใช่ไหมคะ โจทย์ส่วนใหญ่เขาจะไม่เขียนนะด้านนี้นะ เพราะว่ามันคือความยาวเดียวกันค่ะ เขาเลยไม่เขียนซ้ำ ดังนั้นความยาวรอบรูปเกิดจากการเอาด้านทั้ง3ด้านมารวมกัน ครูก็จะได้ว่า10บวก10บวก5ได้เท่ากับ25เซนติเมตร ข้อนี้ก็ตอบ25เซนติเมตรอย่างนี้นะ 25 เซนติเมตร จบแล้วค่ะ 1 ข้อเนาะ ถือว่าเป็นข้อ 1 2 3 เลยแล้วกัน ต่อมามาดูรูปที่ 2 รูปที่ 2 ครูขอเขียนไว้ตรง ชี้มาทางนี้นะ รูปที่ 2 เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้คือด้านเท่า ส่วนใหญ่สามเหลี่ยมนี้เขาจะให้เลขมาแค่ด้านเดียว เขาจะให้ความยาวมาแค่ด้านเดียว คุณครูให้ความยาวไป 10.5 ละกัน 10.5 เซนติเมตรให้ด้านเดียว แต่เวลาที่เราเอามาหาความยาวรอบ เราก็ต้องบวกกันครบให้ครบ 3 ด้านใช่ไหมคะ ขออนุญาตลบอันนี้นะ ถือว่ามาทำแทนตรงนี้เลยละกัน ครูก็จะได้ 10.5 บวก 10.5 บวก 10.5 เพราะว่าทั้ง 3 ด้านมีความยาวเท่ากันหมดเลย ก็เลยได้ 10.5 บวกกัน 3 ตัว หรือบางคนอาจจะเอา 10.5 คูณ 3 แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ได้คำตอบเท่ากันนะคะ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน เวลาตั้งบวกทศนิยมก็ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะลูก บวกแบบนี้นะ 10.5 บวก 10.5 บวก 10.5 เวลาบวกก็ 5 บวก 5 บวก 5 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 ไปข้างหน้า จุดตรงกัน 0 บวก 0 บวก 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวกกัน 3 ตัว ได้ 3 สรุปว่าข้อที่ 2 นี้ตอบ 31.5 เซนติเมตรค่ะ ตอบแล้วง่ายๆเลย ตอบ 31.5 เซนติเมตร แบบนี้นะ เสร็จแล้ว ต่อมาทันไหมคะเด็กๆ คุณครูพูดเร็วไปไหม ก็ไม่ยากเนาะ เอาความยาวทั้ง 3 ด้านที่เราหาได้เอามารวมกัน ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ข้อนี้ความยาวแต่ละด้านถ้าเป็นแบบนี้เขาจะให้มาทุกด้านเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าแต่ละด้านมันไม่เท่ากัน เขาจะให้ความยาวมาทุกด้านเลย สมมุติว่าอันนี้เป็น 12.3 เซนติเมตร อันนี้เป็น 3 เซนติเมตร ส่วนอันนี้เป็น 8 เซนติเมตร เวลาเราเขียนความยาวรอบรูปเราก็จะได้ว่า 12.3 บวก 3 บวก 8 ก็คือเอาทุกด้านมารวมเลยทั้ง 3 ด้านนะคะ แล้วก็ไปคิดในกระดาษทดมา 12.3 บวก 3.0 บวก 8.0 แบบนี้นะ ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ ถ้าเป็นทศนิยมนะ เราจะได้ 3 บวก 0 บวก 0 ได้ 3 จุดตรงกัน 8 บวก 3 บวก 2 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวกตัวทดก็ได้ 2 สรุปข้อนี้ตอบ 23.3 หน่วยเป็นเซนติเมตร ข้อนี้ก็ตอบ 23.3 เซนติเมตร แต่หน่วยเนี่ยขึ้นอยู่กับโจทย์นั้นๆนะคะ ว่าเขาจะบอกเป็นเมตร เป็นวา เป็นเซนติเมตร ก็เปลี่ยนหน่วยไปตามที่โจทย์สั่งนะคะ โอเค
ทีนี้มาดูความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมแบบที่เป็นโจทย์กันบ้างนะคะ ก็ไม่ยากเลย เขามีโจทย์ให้ไม่มีรูปเราก็วาดขึ้นมาก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ สามเหลี่ยม XYZ มีความยาวรอบรูป 45 เซนติเมตร งั้นคุณครูจะเริ่มวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ แบบนี้ ความยาวรอบรูปเนี่ยรวมกันทั้ง3ด้าน รอบรูปมันต้องรวมทั้ง3ใช่ไหม มันจะได้ 45 เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่า มีด้าน XY ยาว 15 เซน ดังนั้นถ้าสามเหลี่ยม XYZ ก็น่าจะประมาณนี้ มีด้าน XY ยาว 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ด้าน YZ เนี่ย 23 เซนติเมตร ดังนั้นเขาอยากรู้ว่าสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน XZ เนี่ยยาวเท่าไหร่ เราก็จะหาได้โดยการที่เอาความยาวทั้ง3ด้านตั้ง ลบด้วยความยาวทั้ง2ด้านใช่ไหมคะ เราอาจจะเขียนลบแบบนี้ก็ได้ 45 ลบด้วย 15 แล้วลบด้วย 23 แบบนี้ลบจากซ้ายไปขวาก็ได้เหมือนกัน หรือใครจะเอา 45 ตั้งลบด้วย แล้วก็เอา 15 บวก 23 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทั้ง2วิธีเลย ดังนั้นคุณครูจะใช้วิธีนี้นะคะ เวลาคิดเลขออกมา ก็คิดในวงเล็บก่อน 45 ตั้งไว้ใช่ไหม 15 บวก 23 ได้เท่าไหร่เอ่ย 10 20 เป็น 38 ใช่ไหมคะ 38 เอา 45 ลบ 38 ก็จะได้ เอา 45 ลบ 38 ก็เหลือ 7 เซนติเมตรใช่ไหมคะ 7 เซนติเมตร ดังนั้นด้าน XZ ด้านนี้ก็เลยมีความยาวเท่ากับ 7 เซนติเมตร แสดงว่ารูปที่ครูวาดออกมานี้มันยังไม่สมดุลเนาะ 7 เซนวาดกว้างไป แต่ว่าให้เด็กๆรู้ว่าวิธีคิดก็คือประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่2 รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง งั้นวาดสามเหลี่ยมก่อนเลย สามเหลี่ยมเป็นมุมฉาก ประมาณนี้นะคะ มีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตร มีด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะคะ คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาว 5 เซนติเมตร ความยาวของด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้าน เป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 1 เซน รูปสามเหลี่ยมนี้มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละเท่าใด ด้านประกอบมุมฉากคือด้านที่อยู่ติดกับมุมฉาก 2 ด้านนี้นะคะ นี่นะ นี่คือด้านประกอบมุมฉากด้านที่ 1 นี่คือด้านประกอบมุมฉากด้านที่ 2 คำถามคือ อยากรู้ว่า 2 เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ ซึ่ง 2 เส้นนี้ก็ความยาวต่างกัน 1 เซนใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีการคิดคือให้เราเอา 12 ตั้งลบด้วย 5 ก็คือลบด้วยด้านหนึ่งก่อน เพราะเรารู้ด้านเดียว พอลบออกมา 12 ลบ 5 เหลือ 7 ใช่ไหมคะ มันก็คือทั้ง 2 ด้านนี้รวมกันแล้วได้ 7 ดังนั้นเขาบอกว่าเป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 1 เซนติเมตร ดังนั้น 7 มันเกิดจาก 3 บวก 4 ถูกไหมคะ ถ้าเราแบ่งครึ่งมันจะได้ประมาณ 3.5 กับ 3.5 แต่ว่ามันต่างกันด้านละ 1 เซน ดังนั้นด้านหนึ่งจะยาว 3 เซนค่ะ ด้านหนึ่งจะยาว 4 เซนติเมตร มันก็จะต่างกัน 1 เซนแล้วเห็นไหม ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือด้านประกอบมุมฉาก ยาวด้านละ มุมฉาก ยาว ด้านละ 3 และก็ 4 เซนติเมตร ตามลำดับนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของความยาวรอบรูปที่มีโจทย์มาให้ แล้วมันไม่มีรูปให้เราสร้างรูปขึ้นมาเองนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ